สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุกูสุคนผู้ติดตาม รัฐบาลมื้อนี้ได้เวลารัฐบาลออกอากาศแล้วพี่น้องนัดพี่น้องไว้วันที่สิบสอง เมษาสิออกอากาศรัฐบาล ออกสุดเดียวรอบเดียวพี่น้องบ่ได้มีหลายรอบเด้บ่คือสุดเดียวเด้ เบิ่งมีรอบเดียวครับหอมมืออื่นมือฮื้อไปนี่ก็ยากฮอดวันที่สิบเจ็ดพี่น้อง บ่ได้เอาหยังออกอากาศหันบ่เห็นรายการอื่นก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มื้ออื่นก็เป็นเริ่มแล้ว ถึงวันที่สิบหก สิบเจ็ดปุ่นพี่น้อง ยังว่าได้เวลาพอดีสิได้ออกอากาศสักวันคันสิไปรอออกวันที่สิบสี่นี่ว่าได้ออกอากาศเลย รัฐบาล ออกวันที่สิบสองเลย นัด เอฟ ซี ไปว่าวันที่สิบสองพี่น้อง ไล่มาถาม สิบสองได้ออกอากาศแล้วพี่น้องเด้อ รัฐบาลรอบที่ผ่านมาก็ได้ตั้งแต่ เลขวินพี่น้อง แปดเจ็ดเขาแต่วิน จับคูว่าเขาพี่น้องเอาไม้มือนี่รอบนี้เอาเต็มเต็มคักๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวใดก็ได้ ก็จับวินคือเก่าหลังเสียปูก็จับว่าเขาก็มี จับบ่คือกันเนาะมันเด็กหลายโต เอฟ ซี ก็เอาไปจับวินเอา มักของปูก็เอาน้ำปูมัก บ่มักก็จับวินเอาก็ได้เลขหกโตพี่น้อง บ่หลายดอกแต่แน่นอนทางเขามาแน่นอน แต่บนหลังบ่รับประกันพี่น้องแต่มาแน่นอน หกตัวดีบ่ดีเขาหอดสามตัว เขาทั้งบนทั้งล่างน้ำสองตัวทั้งบนทั้งล่างน้ำพี่น้อง เลขวินนี่มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อวินเอา วินเอาจัดเอาเก่งๆมาหาพี่น้องแล้ว จัดให้พี่น้องแล้วเด้เก่งๆดีๆดังๆเด่นๆ จัดให้พี่น้องเอาไปวินกันเอา เทียปูจับว่าเขาก็มีพี่น้องจับบ่ถือก็มี ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องมีการจับ ถือแน่บ่ถือแน่แต่ว่าหังเลขวินนี่ เลขตั้งหลักนี่มันเป็นมาตรฐานพี่น้อง ว่ามีผิดพลาดเอาพี่น้องบ้านนี้ไปเบิ่ง รัฐบาลตองกดต่อตองกดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องป้องไปสุกูสุคนบ้านนี้ผู้ติดตามรัฐบาล เอาไปลุ้นกันพี่น้อง รัฐบาล วันที่สิบหกเมษาพี่น้องบาทนี่ สิบหกเมษา สองพันห้าร้อย หกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งที่ผ่านมากะ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักกะ เขาวินแหละพี่น้องแปดเจ็ด เลขรอบที่ผ่านมาก็ออกมา หกหกเก้า หกแปดเจ็ดพี่น้อง ข้างบนก็ออก ข้างบนก็ออกไอ้ นั่นก็ ข้างบนก็ออกแปด แปดหกเก้า หกแปดเก้าพี่น้องข้างล่างก็ออกนั่นก็เบิ่งก่อน ข้างล่างก็มันออกสาม หกสามบ่พี่น้อง ข้างล่างออกสามหกเนาะพี่น้องเนาะ จับมาผิดก็ว่ามันสามหกนั่นแหละข้างล่างออกสามหกพี่น้อง ข้างบนออก หกแปดเก้าข้างล่างออก สามหกมันบ่ข้างล่างออกสามหกพี่น้อง ของปูกะ เลขจับหลักก็มีหนึ่งศูนย์ สี่ห้าเจ็ดแปด ได้ แปดเจ็ดได้ออกแปดเจ็ดเลยพี่น้องเลขวิน เข้าสองโตวิน จับคู่ก็มา สี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าแปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกกัน บานี้ก็มาสามตัวก็สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด แปดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ วิ่งกระเด็นศูนย์หลุดไปพี่น้อง เอาบานี้มาเบิ่งของวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดเลยพี่น้องเนาะ ของวันที่สิบหก เมื่อนี้วันที่สิบสอง อีกสี่มื้อพี่น้อง รุ่นใส่สงกรานต์เลยเนาะพี่น้องหลังสงกรานต์ บ่ได้ก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์ เอาเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลัก วันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดพี่น้องเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มี บนลาง เลขวินบนลาง เลขจับวินเอาเด้อพี่น้องเด้อขันปูจับให้บ่มักเอาไปวินกันเอา ปัตฐานนี่ดอก วินบนลางหนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ห้า ห้า สองสี่ห้า สองสี่ห้า แปดเก้า แม่นบ่วะ แม่นบ่ บ่แม่นน่าละ สองสี่ห้าหกอืม หก สองสี่ห้าหกหนึ่งสอง สี่ห้าหกแปด ถือบ่ล่ะพี่น้อง หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดเก้า แปด ตัวนี้เก้าพี่น้องตัวนี้เก้า เก็บโตเด้อพี่น้องเด้อจัดไปเลย จัดตัวเลขก็ ตั้งให้พี่น้องละ อยากมักกะจัดคัดกระพานเด้อพี่น้องเอาเลขวิ่ง จับออกมากับหลายคู่แน่พี่น้องพอมันเป็นเกตโต เลขวิ่ง เลขวิ่ง หนึ่ง วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งลูดหนึ่งไปเลยพี่น้องลูดหนึ่ง วิ่งหนึ่งลูดหนึ่ง กลมหนึ่งวิ่งตัวเดียวพี่น้อง จับคู่ก็มี จับคู่ก็มี หนึ่งหก หนึ่งหก สองสี่ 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 ห้าสอง ห้าสอง ห้าเก้า ห้าเก้า แปดห้า แปดเก้า แปดเก้า สามตัว มาเทียมมักพี่น้องมักกะจัดขัดกับพันบ่มักกะพันไปเนาะมักกะจัดเลย สามตัว แปด หนึ่งหก แปดห้าเก้า แปดห้าเก้าห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า สี่แปดเก้า กลุ่ม กลุ่ม หกหก ศูนย์เก้า สาม สี่ เก้าแปด สองสอง สาม แปด เอาบัดนี้พี่น้องจะได้กลมได้เด่นเลยได้พี่น้องเด้อบ่บ่หลายใหญ่ห้าง รัฐบาล วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปดพี่น้อง เลขเคียงเลขบินเลขตั้งหลักมีเก็ตโตพี่น้องเอาไปวิ่นเอา วิ่นได้บ่ มีหนึ่งมีสองมีสี่ มีห้า มีหก มีแปดมีเก้า เลขวิ่งหนึ่งลูดตัวเดียวหนึ่งลูดลูดหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ จับคู่มี หนึ่งหก เด่นเลย สองสี่ล่อง ห้าสองล่อง ห้าเก้าล่อง แปดห้าล่อง แปดเก้ากลมให้สองกลมพี่น้อง เลข ไอ้สามตัวบล็อกกลมพี่น้องเอาจัดไปเลย แปดหนึ่งหก แปดห้าเก้า แปดไอ้ห้าแปดเก้า สี่แปดเก้าตัดเอาด้วยพี่น้องเด้อไปมักจังไดก็จัดขัดจังไดก็ผ่าน พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม จัดหนักๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาเริ่มขีดตัวนี้ เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักเลขเก้าเด้อพี่น้องอยุดสุดท้ายหมู่ เขียนไปเขียนเลขแปดอ่ะ บ่ <coughs> อันนั้น ทบทวนอีกทีหนึ่งพี่น้อง รัฐบาลตองวัดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เลขวินบนรางหนึ่งสองสี่ ห้าหกแปดเก้า วิ่งหนึ่ง รูด หนึ่งตัวเดียว จับคู่หนึ่งหกกลม สองสี่ล่องหาสองล่อง หาเก้าล่องแปดหาล่อง แปดเก้า กลมอีก สองกลมพี่น้อง สามตัวกะ หนึ่งแปดหนึ่งหก แปดห้าเก้า ห้าแปดเก้าสี่แปดเก้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำเด้อติดตามกันไปแล้วก็ได้ผู้เขามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำ ไปเข้ามาแล้วก็ให้ ส่งมันส่งมันเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบหกสงกรานต์เฮา สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮา ให้โศกโศกมันมันกันทุกคู่ทุกคน ให้ลำลำรวยๆให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อให้เงินน่องท่องไหลบ่เก็บบ่จน พอกันอีกเที่นึงกับพุละพี่น้องบาทนี่ก็ รัฐบาลกะวันที่หนึ่งพฤษภาคมละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี